บ้านหายางเดิมๆแนะนำตัวนี้เลยค่ะนี่วันนี้พาดูออเดอร์ลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะสั่งเป็นยางนอกดูโลลายดีมนะคะ ทุกคนยางไทยคุณภาพดีนะคะ แนะนำแบรนด์นี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ขับเวฟอยากได้ยางหน้าเดิมๆยางหลังเดิมๆนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ายางไทยแท้มีมอกคุณภาพดี แล้วก็ใช้งานยาวๆได้เลยนะ ดอกแน่นดอกลึกนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งไป 3 เส้นแบบนี้เลย ยางนะคะจะมีทั้งหมด 4 เบอร์นะคะ ลูกค้าเลือกได้นะ เบอร์ 200 225 250 และ 275 เป็นขอบ 17 นะคะ ลูกค้าจ๋าจะสั่งยางหน้าอย่างเดียวนะคะ หรือว่าจะสั่งยางหน้าพร้อมยางในก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งนะคะ ลูกค้าจ๋ายางหน้านะคะ หน้า 1 เส้นหลัง 1 เส้นพร้อมยางในนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าใครที่สนใจนะวันนี้นะคะ สามารถจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ หรือว่าแคปรูปนี้ทักหาน้องแอดมินได้เลยนะ ใช้เบอร์ไหนใช้ไซส์ไหนนะคะ หรือว่าจะสั่งพร้อมยางในก็จิ้มในตะกร้าหรือว่าแจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะ